Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ROV กับตัวละครฮายาเตะนะครับ กับ skin ใหม่ Quantum Zen นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น skin ของ Warrior Pass ล่าสุดนะครับ มาลองฝีมือกันสักหน่อยไม่ได้เล่นนานเหมือนกันหุ้ยฝั่งเรามีทางด้านของ Enzo ด้วยเนี่ย เอา Enzo เป็นตัวนี้เหรออาจารย์คิดว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น อ๋อ มันจะมีทางด้านของ อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งนาคอสนะครับ ซึ่งนาคอสเนี่ยสวยมากนะจำว่านาคอสเนี่ยเท่กว่าเอนโซอีกนะ
ยินดีต้อนรับสู่
แต่ก็เปลืองแบบ
ROV
งบประมาณทั้งคู่พอๆกันนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ก็สำหรับฝั่งเรานะครับก็จะมี อดูอิตปะจำชื่อไม่ได้แล้วนาตาย่าเอนโซแล้วก็อุ๊ย มีคนสะกิดเราครับฝั่งตรงข้ามเขา อ๋อเขาเล่นตัวกดเรา เขาโป๊กเราอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติ อ๋อ เขาเล่นไวโอเลียสนะครับเขาก็จะ กิ้งยิงเราเพื่อโป๊กเราเป็นเรื่องปกติครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โอเคไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เพื่อนเนี่ยดันสูงมากนะนาตาย่ากับ เพื่อนเราอะ
เอาไปกิน
ตอนนี้เราฟาร์มก่อนครับสวยครับ
สักวัน
เลนบนได้ไปคิวมาด้วย
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
สวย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  ต้นเกมทำได้สวย ไฮยาเตะเนี่ยก็ น่าจะเล่นเป็นอยู่ที่ step อะครับแต่ว่าเรื่องไอไฮยาเตะมันเหมือนเป็นตัว
ความรีบร้อน
late เริง
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
late หน่อยแล้วก็ damage มันดีมากๆสำหรับอาจารย์นะ แต่ว่ามันต้องเอาใส่จังหวะเล่นของทีมที่เข้าขากันอะ เพราะว่าไฮยาเตะต้อง step การเล่นเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วมันเป็นตัวพื้นฐานที่ทุกคนชอบจับ มาเล่นอยู่แล้วนะครับของที่จะออกเนี่ยตอนนี้อาจจะออกเป็นเน้นคีกับเน้นตีเร็วนะครับ โอ้ได้2ตัวครับสวยเลยอันนี้สวยเลย
An enemy has been defeated.
แล้วเราก็มาช่วยกันเอาทางด้านของมังกร ต่ออีกทีหนึ่ง
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
อุ้ย ทีมเราก็ตึงเกิน
แรงขึ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่เราเสียดายครับ ด้านบนโอเมนโดนกดนะครับฝั่งเขาอะโดนเรากดยับยับเลยอะ อันนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องยากของเราละ
Enemy has been defeated.
โอ้โหคิวอีกแล้วครับ
วัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โปรยปลายดังสายฝน
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
อุ้ย flick ไม่พ้น skill มาไม่ทัน
Defeated.
คือเมื่อกี้จะ flick ไปเอาไอ้ตัวนู้นแต่ว่าลังเลว่าจะถอยดีไหมไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือมันลังเลไงว่าเอ้ยจะถอยหรือว่าจะเล่นต่อดี โดนเลยกรู ก็ถืออยู่ว่าทรงดีนะครับ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิด
ทรงทีมเราดีอะง่าย แต่ skin นี้สวยมากเลย skin สวยมากเลยเมื่อกี้จังหวะรำ โอ้ support ลุยตัวเดียวไปเลย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
เฮ้ย เอฟเฟกต์คิวโคตรสวยเอนโซ
เอาไปกิน
ไอ้นี่ก็แทงขยันโป๊กจริงๆ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาไปกิน
ไวโอมึงหลายทีนะไวโอนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีไม้ด้วย
ไวโอหลายดอกแล้วนะไวโอนะ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ได้เลย
ไวโอหลายดอกแล้วนะจ๊ะไวโอไม่น่ารักเลยนะ กะแล้วว่ามึงจะต้องมาแนวนี้
คมมีดนับพันเล่ม
อุ้ยออกไม่ทันแต่ได้คิวอยู่
You have been defeated.
ตายไงก็ตาย assist ได้ปะวะ
รอที่พุ่มไม้นั้น
ไม่แน่ใจว่าได้ตีไวโอหรือเปล่าอ๋อไม่ได้ตีครับไม่ได้ตีเลย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
เพื่อนได้ป้อมมาแล้วครับ เอนโซเล่นดีนะ เอนโซเล่นสมราคาเล่นดีครับเล่นดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ตอนนี้เราก็ได้ล่างมาแล้วนะครับ เราก็จะไปสอรอหรือย่อมาจากคำว่าสลับ ไปเอาบนแทน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
flicker มา assist เลยอะกลัวไม่ได้ assist
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
สวย
Enemy has been defeated.
โอ้ทีมเราเล่นดีจัด ขนาดจานเล่นกากๆทีมยังรู้สึกดีขึ้นเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Onslaught.
โอ้เอาสล็อตไปแล้วนะครับ อยู่บนสล็อตไปแล้วเมื่อกี้
เอาไปกิน
Your team has destroyed a tower.
จานอยากเล่นสายที่จานอยากเล่นวะ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นของที่ต้องออกอยู่แล้วนะครับของพื้นฐาน
ดาวกระจาย
ทำสแต็กไปก่อน โอเคบนมี 3ครับ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
รวมตัว
อ๋อโอเคไปช่วยเพื่อนเอาตัวนี้ก่อน
เร็ว แกร่งขึ้น ดุดันขึ้นอีก
An ally has been defeated.
โอเคครับบนโดน
Ultimate. Slayer has been defeated.
ผู้ชนะคือผู้ที่ตีป้อมครับ
An ally has been defeated.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เอนโซโดนฆ่า
Double kill.
พอเราได้มาเยอะอยู่ไปซ้อนทันปะเนี่ยโคตรไกลเลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้เอ็ดแล้วครับ
Bloodbath. Triple kill.
โอ้โห ทีมเล่นเหมือนไม่ต้องมีเราก็ได้ครับทีมเล่นดีมากนะเล่นเหมือนไม่ต้องมีเรา
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
<laughs> ไม่ต้องมีเรายังได้เลยอะ เล่นกันดีจัดครับเล่นดีทุกคนเลยอะเล่นดีจัด
เอาไปกิน
โอ้ยโดนนาตาย่าดอกเดียวนี่เกือบหลับใน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหมือนเขาจะเอาเพื่อนเราปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Legendary! Dominating! An enemy has been defeated. Double kill!
โอ้โหทีมเล่นโคตรดีครับจังหวะเข้า
Your team has destroyed a tower.
25-8
Legendary!
Legendary
Ace.
สักวัน
เล่นสมราคาจริงๆ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
กลับบ้านก็ได้โอ้โหจะสักขนาดนี้นะ ของเราถ้าไม่ได้ออกเลยครับเดี๋ยวเราไปเอาเล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สฝั่งตัวเองด้วย นะครับไอตัวตุ๊กตุนไอตัวเนี่ยไอตัวที่มันเป็นคล้ายๆ
An enemy has been defeated.
เต่าทองเนี่ย ผลจากเอนโซ
An ally has been defeated.
ล่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
Legendary!
โอ้โห
ป้อมเลนมังกร
Legendary!
ค่าโหดเหมือนไปกดไลฟ์ฝั่งตรงข้ามสักอย่างเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้เขาไปกดอะไรฝั่งตรงข้ามนะ ค่าขนาดนี้
Your team has destroyed a tower.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Double kill.
ฮ่อฮ่อเป็นไงล่ะ
Shut down.
triple kill ไปดิ
Triple kill.
โอ้โห จังหวะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
เรียกว่าสัญชาตญาณความหิวกระหาย <laughs> สัญชาตญาณความหิวกระหายครับ ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ในทีมนะครับ เอดโอ้โห
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ก็เอนโซ 90 นะครับนาตายา
Legendary!
11-2 โอ้โห เอมิลี่ 63 เงินเราจนสุดด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
แม่งมันไปฆ่ากันอย่างเดียวครับ ฆ่าโหดเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้ โอ้โห
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ไม่รู้ไปโกรธอะไรใครเข้ามานะฆ่าขนาดนั้น
เร็วขึ้น แกร่งขึ้น
Legendary!
ดุดันขึ้นอีก
แต่ skin สวยแจ้ พลังงานมอส เพื่อนไม่เอ็นนะโอ้
An enemy has been
โห เรียบร้อยครับผม ก็ชนะ win win สายๆมาในตามนี้นะ
Victory!
Victory นะครับคะแนนเราน่าจะได้น้อยนะครับ คือมันไปบวกกันอย่างเดียวเราก็อยู่ป้อมอะ triple kill มาครับ โหจะได้10คะแนนเลยนะแปลว่าเพื่อคะแนนต้อง11 12 13กันครับ โอ้โหฆ่ากัน ขนาดนะครับ สุดจัดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าละกัน